พ่อท่านให้มาอย่างนี้ว่า ฝนตกที่ไหนให้เก็บไว้ที่นั่น นะครับ ใช้ผืนดินเก็บ เอาดินมาเก็บไม่ต้องเอาอ่างไม่ต้องเอาโอ่งไม่ต้องเอากะละมังละ นะครับไม่ต้องเอาทำเขื่อนขนาดใหญ่แล้วเพราะมันทำไม่ได้มันทำยาก นะครับทำยากมากขึ้นนะครับเอาผืนดินนี่แหละเอาดินเป็นตัวเก็บน้ำซับน้ำไว้ปัญหาแล้งขาดแคลน ปัญหาท่วมที่น้ำหลาก เราจะลดหายลงไป นี่คือแนวคิดท่านก็ลองจินตนาการตามหลักคิดนี่หน่อยครับว่าถ้าฝนตกที่คลองลาน แล้วเราเก็บที่คลองลาน ไม่ให้มันไหลไป ในพื้นที่ที่มันต่ำอีกก็จะไม่เป็นผลกระทบกับพื้นที่ลุ่ม ถ้ามองภาพใหญ่เราอยู่ภาคเหนือเนี่ยถ้าฝนตกเชียงใหม่เชียงราย ทุกๆจังหวัดช่วยกันเก็บน้ำลงดินน้ำที่ไหลลงสู่ปิงวังยมน่านหรือลำน้ำสาขาต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเราเก็บลงดินก่อน ให้มันไหลมาน้อยที่สุดแน่นอนครับยังไงก็เก็บไม่หมดหรอกแต่มันก็จะไหลมาลดหลั่นจำนวนลงไป พอมาถึงนครสวรรค์ก็จะน้อยลงนะครับนครสวรรค์ก็จะไม่ได้อยู่ในสภาพที่ฤดูฝนทุกคนก็จะ เริ่มผวาแล้วว่าน้ำจะท่วมนครสวรรค์อีกหรือเปล่า นอกจากนั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลกับอยุธยาอ่างทองหรือกรุงเทพมหานครที่อยู่ราบลุ่มวันนี้ครับฝนตกภาคเหนือ น้ำท่วมอยุธยาอ่างทอง ฝนไม่ต้องตกอยุธยาก็ได้ครับแต่ลองตกสุโขทัยตกพิษณุโลกตกโซนเหนือเราหนักๆสิครับไม่นาน ไปท่วมบ้านเขาแล้ว นะครับน่าเห็นใจไหมครับน่าเห็นใจคนที่อยู่พื้นที่ราบลุ่ม ฝนไม่ได้ตกบ้านเขาเลยแต่น้ำไปท่วมบ้านเขา ทำไมบ้านเราไม่ช่วยกันเก็บไว้ ทำไมเราไม่หาวิธีเก็บไว้เก็บได้ประโยชน์ในเรื่องของเรามีใช้ด้วย และก็ไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ราบลุ่มด้วยนะครับนี่คือหลักคิดสำคัญนะครับถ้าทุกคน ตระหนักว่าฝนตก ที่ไหนแล้วเราเก็บกันที่นั่น ลุกขึ้นมาทำพร้อมกันตกเชียงใหม่เชียงรายพิษณุโลกพิจิตรนะครับสุโขทัยหรือแพร่น่านช่วยกันเก็บครับ พื้นที่ลุ่มไม่มีปัญหาแน่นอนเรื่องน้ำท่วมน้ำหลาก ลำพังฝนตกในแต่ละจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้ท่วมจนก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากมายเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ แต่ที่มันสร้างความเดือดร้อนและเสียหายให้เกิดกับทรัพย์สินให้เกิดกับแม้กระทั่งชีวิตด้วยซ้ำไปเนี่ยคืออะไรครับ คืออะไรครับ น้ำหลากไหมครับ น้ำมันเยอะแล้วเราทำไงครับเราเร่งระบาย ต่างคนก็ต่างระบายระบายออกจากบ้านเรา นะครับแต่มันไปท่วมเพื่อนบ้านอันนั้นก็เพื่อนบ้านเขารับต่อไป อันนี้เรายังคิดกันอย่างนี้อยู่นะครับ เรายังคิดกันเป็นส่วนๆอยู่ นะฮะน้ำท่วมสุโขทัยสุโขทัยก็เร่งระบายลงแม่น้ำยมไหลลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยา นะ แม่น้ำยมก็มาเชื่อมแม่น้ำน่านลงสู่เจ้าพระยา นะครับ สุดท้ายก็ไปท่วมข้างล่างเหมือนที่ผมว่านี่แหละ แต่ถ้าเราคิดใหม่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่เปลี่ยนแนวคิดใหม่ ไม่มองเป็นส่วนๆไม่มองเฉพาะบ้านตัวเองมองทั้งระบบ ปัญหานี้จะหายไปนะครับเนาะ อีกอันนึงเนี่ยฮะสีแดงนะครับ ที่ท่านเห็นในแผนที่ประเทศไทยเนี่ยแรงซ้ำซาก นะครับ แรงซ้ำซากตัวนี้ผมเอามาจากแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำแห่งชาตินะครับผมไม่ได้คิดขึ้นมาเอง ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องหลวงพ่อเรื่องงานของหลวงพ่อเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน องค์หลวงพ่อท่านใช้หลักความเป็นธรรมชาติในการนำความรู้นี้มาเผยแพร่ และ พาทำในลักษณะที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ รากฐานของทฤษฎีของแนวคิดนี้มาจากธรรมชาติที่มีอยู่จริงเกิดขึ้นจริงแต่บางอย่างพวกเราเอง นะครับ อาจจะยังไม่เข้าใจ หรือนักวิชาการ ที่ท่านมีความรู้เรื่องนี้แต่ท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นจริงมีอยู่จริงและมันส่งผลอะไรบ้าง เช่นเรื่องของโลกหมุน โลกเราที่ หมุน รอบตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่ในวงโคจรกับดวงอาทิตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยมันเกิดพลังอะไร คำอธิบายหลายอย่างที่เราอธิบายไม่ได้ แต่ รากฐานของแนวคิดนี้ของทฤษฎีนี้มาจากธรรมชาติตัวนี้ตัวหนึ่งคือเรื่องของการเคลื่อนไหวของโลก ที่หลวงพ่อท่านเข้าใจ และท่านก็นำมาสู่การทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับทิศทางการวางตำแหน่งการออกบ่อซึ่ง ซึ่งมันมี ในเรื่องของระบบ ที่มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นแต่วันนี้ผมจะมาสื่อสารกับท่านเล่าให้ท่านฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะเอาเราจะพูดกันเรื่องที่มันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับเรื่องง่ายๆเรื่องที่สามารถทำได้กันทุกคนนะครับ หลวงพ่อท่านตั้งสถาบันขึ้นมาเนี่ยตอบนี่ครับ แล้งท่วมเค็มน้ำเสียและก็ทำให้น้ำดื่มทานได้วันนี้ทุกท่านซื้อน้ำดื่ม กิจกรรมในชุมชนกิจกรรมในครัวเรือน งานประเพณีวัฒนธรรมต่างๆบวชลูกแต่งหลาน ขึ้นบ้านใหม่ ไม่มีใครไม่ซื้อน้ำ เราเราเราเลิกรองน้ำฝนจากชายคามา ให้แขกดื่มทานแล้ว นี่คือต้นทุนในการดำรงชีวิตของพวกเรา ถามว่าวันนี้มันราคานี้ อีกสิบยี่สิบปีห้าสิบปีลูกหลานเรายังจะซื้อราคานี้อยู่ไหม ผมว่ามันไม่ใช่ราคาปัจจุบันนะครับนะครับเนาะ เอาละครับเรามาเริ่มเข้าสู่เรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดท่านดร.ประภัสได้พูดไปว่า องค์ความรู้ของหลวงพ่อนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยแนวคิดและวิธีการของท่านเนี่ยมีอยู่แค่สองอย่าง มีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นเองครับ หนึ่ง ท่านเรียกว่าระบบปิดท่านดร.พัฒน์พูดไปแล้วตอนต้น นะครับท่านเรียกว่าระบบปิด เดี๋ยวผมจะพูดว่าระบบปิดคืออะไร มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นอย่างไร หลายท่านที่ได้ศึกษามาก่อนหน้านี้ นะครับไม่ว่าจะอยู่ผ่านช่องทาง YouTube หรือเข้าไปดูในข้อมูลต่างๆหรือไปศึกษาเรียนรู้มาจากแหล่งต่างๆวันนี้ขอให้ท่านขอให้ท่านเอาตรงนั้นไปก่อนนะครับ ขอให้ท่านได้ได้ฟังในสิ่งที่ผมเล่าแล้วค่อยไปเติมเต็มกันนะครับเนาะเพราะอะไรครับเพราะนี่ถือว่าเป็นต้นฉบับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่หลวงพ่อท่านเผยแพร่มา ท่านให้หลักการอยู่สามอย่างครับ สิ่งที่จะนำมาเผยแพร่หนึ่ง ต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ที่มาร่วมรับรู้รับฟังรับทราบ สองต้องเป็นเรื่องที่ประหยัดที่สุด เมื่อจะนำไปสู่การปฏิบัติ สาม ต้องทำได้ง่าย ทำได้ทุกคน ท่านบอกว่าบอกให้ง่ายๆสอนเขาให้ง่ายๆอย่าให้มันยุ่งยากให้ทุกคนเอากลับไปทำได้ เลิกจากห้องประชุมจับจอบเสียมทำได้เลย นี่คือวันนี้สิ่งที่ผมจะเล่าหลักสามอย่างนี้คือ สิ่งที่หลวงพ่อท่านให้พวกผมมาในเรื่องของการเผยแผ่ความรู้เรื่องนี้นะครับ ท่านดูดิครับท่านดูที่จอนะครับเนาะ เรามาดูกันว่าเวลาฝนตกลงมาเนี่ยครับฝนตกลงมาสู่พื้นดินเนี่ย ท่านคิดว่าน้ำมันจะไหลไปตามความลาดเอียงของพื้นที่ กับการที่มันจะซึมลงดินเนี่ย ท่านว่าอันไหนมันมากกว่ากัน อ่ะทำความเข้าใจร่วมกันก่อน ระหว่างมันไหลไปตามความลาดเอียงเลยเนี่ยกับมันซึมลงดินนี่ครับ อันไหนมากกว่ากัน
ลาด
ไหลหรือซึม
ไหล
ไหลไหมครับเอาละเราเข้าใจตรงกัน น้ำเวลาฝนมันตกลงมาเนี่ยน้ำมันจะไหลไปตามความลาดเอียงของพื้นที่เร็วมากกว่าการที่มันจะซึมลงดิน อันนี้ยังไม่นับรวมไอ้พื้นที่เชิงเขาเหมือนบ้านเราเลยนะ อ่า ถ้าเป็นพื้นที่เชิงเขาเหมือนบ้านเราเนี่ยมันก็เร็วเพิ่มขึ้นอีกกว่าพื้นที่ที่เขาอยู่ในที่ราบลุ่มทั่วไป เหตุที่เป็นอย่างนั้นคืออะไรครับมาเรามาคุยกันว่าสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไร สาเหตุที่น้ำมันไหล มากกว่าที่มันซึมลงดินเนี่ยเพราะอะไรครับ ตัวนี้แหละตัวสำคัญ หลวงพ่อท่านบอกว่าแก้ปัญหาใดๆให้แก้ที่เหตุ ถ้าเราไม่รู้เหตุมันแก้ปัญหาไม่จบ เพราะฉะนั้น ท่านต้องเข้าใจเหตุว่าทำไมน้ำมันถึงไหลไปตามความลาดเอียงมากเร็วกว่าการที่มันซึมลงดินเพราะอะไรครับอ่ะผมจะเล่าให้ฟังอันที่หนึ่งพวกเราทำอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะโลกมันหมุนรอบตัวเองความเร็วที่โลกหมุนเนี่ยพอน้ำตกกระทบเนี่ยมันก็ไหลไปตามความลาดเอียงเลยพอโลกมันกลิ้งเป็นลูกบอลกลิ้งอยู่อันเนี้ยมนุษย์จัดการไม่ได้เราไม่ต้องไปนึกถึงมันเลย แต่ไอ้สิ่งที่เราจะจัดการได้ช่วยได้ช่วยทำให้น้ำซึมลงดินได้ มันมีครับสาเหตุที่น้ำไม่สามารถซึมลงดินได้โดยง่ายนะครับเนาะอ่ะมาดูที่เหตุครับก็ด้วยเหตุที่ว่าผิวดินเราเนี่ยครับ เปลือกโลกเราเนี่ยหรือผิวดินเราเนี่ยจะมีอากาศเคลือบอยู่จะมีอากาศแทรกซึมลงไปในดินอยู่ในระดับความลึก หนึ่งถึงสาม เมตรลงไปในดินเนี่ยจะมีอากาศปะปนอยู่มาก อากาศมาจากไหนครับมาจากความกดอากาศในชั้นบรรยากาศมาจากแรงดึงดูดของโลกนะครับนี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับอันที่สองเกิดจากความร้อนนะครับแสงแดดที่มันส่องมาเนี่ย ร้อนเนี่ยมันทำให้ความชื้นระเหยออกจากดิน พอความชื้นระเหยออกไป อะไรเข้าไปแทนครับ อากาศลมเข้าไปแทนความชื้นที่อยู่ในดิน เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกมาใหม่ทีเนี้ยอ่ะ พอสภาพมันเป็นอย่างนี้เวลาฝนตกลงมาเนี่ยครับแทนที่น้ำมันจะซึมลงดินโดยง่ายข้างล่างมีลมอยู่นึกภาพไหมครับนึกภาพตามผมไปนะมันมีอากาศแทรกซึมอยู่เนี่ย น้ำก็เลยซึมลงได้ไม่ดีเพราะลมจะเป็นตัวพยุงมันไว้ ให้ท่านนึกภาพเวลาท่านขับรถยนต์ไปเนี่ยแล้วทำน้ำมันหมดถังเนี่ย ไปเติมซื้อน้ำมันมาเติมใส่รถเนี่ยก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องดีเซลทำไงครับ ท่านต้องปั๊มลมก่อนไหมท่านต้องปั๊มน้ำมันก่อนไหม เขาเรียกว่าอะไร ไล่ลมถูกไหมครับอ่าง่ายๆเนาะให้เห็นภาพถ้ามีอากาศอยู่น้ำมันก็ไม่สูบเข้าเครื่องยนต์ได้ก็สตาร์ทไม่ติด เพราะฉะนั้นน้ำก็เหมือนกันครับพอมีลมอยู่เยอะๆเนี่ย การที่เขาจะซึมลงดินได้ด้วยธรรมชาติแบบง่ายๆมันก็ไม่ง่าย มันก็ยากขึ้นช้าขึ้น ไหลเลยดีกว่าเร็วกว่าไม่มีอะไรขวางกั้น นะครับเนาะอันนี้คือความเป็นจริงที่เป็นอยู่อย่างนี้ ในอดีตเรามีสิ่งนี้เยอะ เรามีอะไรครับ เรามีป่าไม้เรามีต้นไม้เยอะเรามีต้นไม้ใหญ่เพราะในเวลาฝนตกลงมาเลยครับน้ำมันก็มีส่วนที่ซึมลงมาตาม รากของต้นไม้ ยิ่งต้นไม้ใหญ่ รากลึกชอนชัยลงไปในลึกๆหรือหรือรากเยอะๆแผ่กระจายไปเนี่ยน้ำก็จะถูกซึมลงไปตามรอยแยกระหว่างรากกับดิน ก็จะซึมซับลงไปสู่ชั้นดินใต้ดินได้เลย เพราะฉะนั้นน้ำตก ทำไมมันมีแหล่งกำเนิดอยู่ที่เขตป่าเขตภูเขา เพราะว่าเวลาฝนตกลงมาน้ำมันถูกซึมลงดินโดยเร็วมากเพราะมันมีต้นไม้ช่วยในการ ให้น้ำซึมลงไปตามรอยแยกของของรากพืช นะครับ แต่วันนี้ไอ้สิ่งเหล่านี้เรามีน้อยลงแล้ว นับวันก็น้อยลงแล้วนะครับจะด้วยเหตุอะไร ไม่เป็นไรแต่เอาว่ามันน้อยลงนะครับเนาะ หลวงพ่อท่านก็เลยให้แนวทางการทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด ที่เราเรียกว่าระบบปิดหรือบ่อปิดมา เพื่อจะทำหน้าที่ท่านฟังดีๆนะ บ่อปิดนี่ครับ หน้าที่ของบ่อปิดเนี่ยเขาระบายลมออกจากดิน เขาเป็นตัวหน้าที่ที่เอาลมออกจากพื้นดิน นี่คือหน้าที่ของเขาหน้าที่ที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าน้ำมันลงล่ะถ้าน้ำมันไหลมาลงบ่อปิดล่ะได้ประโยชน์ไหมได้ประโยชน์เช่นกัน ในการที่ซับเอาน้ำได้อย่างรวดเร็ว เพราะมันมีโพรงเป็นหลุมอยู่แล้ว พอน้ำไหลลงแผ่กระจายออกไปด้านข้างเหมือนที่ผมวาดรูปเนี่ยเหมือนที่ผมขีดให้ดูเนี่ย มันจะแผ่กระจายไปได้ยังไง ก็โลกเรามันหมุนอยู่ตลอดเวลาความเร็วพัน กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากแรงมากหมุนสาด พูดภาษาง่ายๆเลยกระจายน้ำเวียนออกไปเลย นะครับแต่หน้าที่ของเขาจริงๆคือเอาลมออกจากดิน จากเหตุที่เมื่อกี้เนี่ยว่ามันมีลมอยู่ในดินเยอะๆเนี่ยบ่อปิดมาทำหน้าที่ระบายลมออกจากดินเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกลงมาครับฝนไม่ต้องตกลงใส่หลุมนี้ก็ได้น้ำไม่ต้องไหลลงหลุมนี้ก็ได้ครับฝนตกอยู่ตรงนี้ฝนตกอยู่ตรงนี้ น้ำก็จะซึมลงดินได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น เพราะมันมีจุดที่ระบายลมระบายอากาศออกจากดิน เพราะฉะนั้นถามว่าไอ้หลุมเนี่ยไปทำอยู่บนยอดเขาเลยได้ไหมได้ ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าให้น้ำมันมาลงหลุมนี้อย่างเดียว เพียงแต่ว่าถ้าน้ำมาลงหลุมที่เราแก้ปัญหาน้ำขังน้ำอะไรเนี่ยเราทำแบบนี้ว่าพอน้ำลงแล้วมันลงเร็วครับมันกระจายไปได้เร็ว นะ นี่คือบ่อปิดครับ อ่าบ่อปิดให้เข้าใจว่าหน้าที่เขาคือระบายอากาศออกจากดินนะครับเนาะบ่อปิดก็จะมีหลายขนาด ทีนี้เราไม่ต้องไปคำนึงละว่ามันจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ จะกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้มี ไม่ได้มีเป็นข้อกำหนด เพราะอะไรก็ให้ท่านทำง่ายไง ท่านจะขุดเมตรคูณเมตรก็ได้ขุดสองเมตรคูณสองเมตรก็ได้หรือขุดใหญ่กว่านั้นก็ได้ ให้ท่านทำได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราไม่กำหนดหรอกว่ามันจะขนาดเท่าไหร่ ขอให้ท่านทำแล้วกัน นะครับเนาะขอให้สังคมเราได้ทำกัน ทีนี้การทำหลุมปิดอย่างนี้ครับ พอเราขุดหลุมแล้วเนี่ยเราต้องเอาดินออกมา ไอ้วัสดุที่เอามาใส่ลงไปในหลุมเนี่ยแทนดินที่เราเอาออกเลยครับ ต้องเรียนว่าสิ่งที่ดีที่สุดเลยผมต้องบอกท่านก่อนนะ เราเราต้องเข้าใจและทราบว่าไอ้ดีที่สุดคืออะไรก่อน ดีที่สุดคือหินกรวดแม่น้ำหรือกรวดหรือเราเรียกว่ากรวดแม่น้ำบางคนก็เรียกหินกรวดแม่น้ำนะครับ บ้านเรามีเยอะนะครับต้นทุนถูกมาก กรวดแม่น้ำปิงเราเนี่ยเยอะแยะเลย ถูกกว่าที่อื่น นะครับผมไปทำงานบางพื้นที่ที่ไม่มีวัสดุอย่างนี้เนี่ยโอ้โหซื้อไปในพวกนึงหลายหมื่นนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยหลักร้อยหลักพัน ถ้าไปบางจังหวัดที่มันไม่มีหินกรวดแม่น้ำเนี่ยเขาซื้อกันสิบล้อเลยหรือพวกหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นสองหมื่นก็มียอมที่จะซื้อไปทำเพราะว่ามันคือของที่ดี ผมเล่าให้ท่านฟังก่อนว่ามันของดี นะแต่ก็อาจจะไม่ได้แนะนำว่าต้องเอาตัวนี้มาทำทั้งหมดหรอกถ้าท่านต้องซื้อต้องหาให้เน้นประหยัดในหลักข้อหนึ่งของหลวงพ่อท่านด้วย มันก็จะมีวัสดุประยุกต์ต่อไปแต่ต้องให้ท่านเข้าใจในหลักของเขาก่อนหลักการทฤษฎีก่อนว่า อะไรคือดีที่สุดแล้วเราจะประยุกต์อะไรได้บ้างนะครับเนาะ ทีนี้การทำบ่อปิดขุดหลุมแบบนี้ครับอย่างที่บอกนะเราไม่มีสเปค ไม่มีว่าแบบมาตรฐานต้องเป็นยังไงไม่แบบมาตรฐานแล้วครับบ้านท่านมีพื้นที่เท่าไหร่ที่จะขุดได้ นะ ทำได้เลยสวนเราเท่าไหร่ยังไงหน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็ได้ ถ้าขุดกว้างเมตรยาวเมตรลึกเมตรเนี่ยท่านขุดได้ไหม
ได้
ทุกท่านที่นั่งอยู่ห้องประชุมเนี้ย ทำได้ไหมครับขุดหลุมกว้างหนึ่งกว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตรลึกหนึ่งเมตรอ่ะ
ได้
ทำได้ไหม
ได้
มีท่านใดทำไม่ได้ช่วยยกมือหน่อยครับ ทำไม่ได้นะ ผมไม่ได้บอกว่าต้องทำให้มันเสร็จภายในวันเดียวนะท่านอาจจะสามวันก็ก็ได้ไม่เป็นไรครับเจ็ดวันก็ได้ไอ้หลุมเมตรคูณเมตรลึกเมตรเนี่ย นะครับ หรือจะทำเป็นวงกลมอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้ทำง่ายไหมทำง่ายทำได้ทุกคนไหมครับทำได้ทุกคน
ง่าย ได้
นะครับทำได้ทุกคนเดี๋ยวจะมีตัวอย่างว่าใครก็ทำได้บ้างเริ่มตั้งแต่เด็กอนุบาลไปจนถึง ผู้สูงวัยนะครับผมมีตัวอย่างให้ท่านได้เห็นเลยครับอ่าเอานี่ตัวอย่างตัวอย่าง เนี่ยพี่น้องเกษตรกรเราทำกันเอง ขุดกันอย่างนี้นะครับเครื่องมือจะมีอะไรนะฮะก็มีจอบมีเสียมมีพลั่ว นะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะหาได้ไหมครับเครื่องมืออย่างนี้ในพี่น้องเกษตรกรเราหาได้ไหมครับมีอยู่ทุกบ้านครับมีอยู่ทุกบ้านนะครับเพราะนี่คือเครื่องมือทำมาหากินของเรานะครับเนาะ ท่านดูครับ เนี่ยขุดกันเองครับ เพราะฉะนั้นยืนยันว่าทำง่ายทำได้ทุกคน นะครับแล้วข้อนี้ผ่านนะผ่านแล้วทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ผมสรุปเลยว่าทำได้ทุกทุกท่าน นะครับเนาะเอาละเรามาดูขั้นตอนวิธีทำ วิธีทำธนาคารน้ำที่ระบบปิดมันมีอยู่แค่สามขั้นตอนง่ายๆอันนี้ก็ได้ภาพจาก ท่านนายก อบต.สลกบาทนะท่านส่งภาพนี้มาให้ตั้งแต่ปีหกหนึ่งที่เริ่มทำกันหกสองก็เลยใช้ภาพท่านนี้เป็นสื่อในการเผยแผ่ทั่วประเทศ นะก็ต้องขอบคุณท่านนะวิธีทำนะครับท่านมาดูนะข้อหนึ่งขุดหลุมครับ หลุมนี้จะเป็นยังไงเห็นแล้ว หน้าตาจะเป็นยังไงท่านเห็นแล้วเมื่อกี้นะครับย้อนกลับไปเนี่ย จะเหลี่ยมจะกลม ไม่มีข้อกำหนดนะครับนะ ขุดหลุม เอาดินออกมานะครับเอาดินออกมา อันที่สองครับ หาท่อ พี วี ซี มาตั้งให้ตรงตั้งตรงกลางหลุมนะครับตั้งตรงกลางหลุมตั้งให้ตรง ท่อเก่าก็ได้ ถ้ามีแล้วนะครับไปซื้อหรือท่านอยากประหยัดท่านมีไม้ไผ่อยู่ที่สวนนะครับอยู่ในรั้วในสวนท่านตัดไม้ไผ่ นะ ทะลุปล้อง เอาไปตั้ง ไอ้ที่พูดนี้มีนะครับมีตัวอย่างทำแล้วนะครับ ขุดหลุมเอาดินออก เอาท่อ พี วี ซี มาตั้งไว้ตรงกลางหรือเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้ามันเกะกะไอ้ท่อนี้นะถ้ามันเกะกะมันดูไม่สวยงามในบางพื้นที่ที่เราไม่อยากให้อะไรมาปะปนแปลกปลอมไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ นะครับนะไม่ต้องใส่ก็ได้ต้องฟังมาเลยนะครับ หลวงพ่อทำมาในวัดเนี่ยท่านไม่เคยมีท่อ พี วี ซี นะครับ แต่ด้วยเราเผยแผ่ออกมาความรู้มาเนี่ย ถ้าทำแล้วเอาดินกลบแล้วปลูกหญ้าทับแล้วท่านก็มองไม่เห็นว่าตรงไหนมันคือหลุมปิด เราก็เลยใส่ท่อขึ้นมา แต่ถามว่าได้ประโยชน์ไหมได้ประโยชน์เช่นกันมีท่อก็ได้ประโยชน์ขั้นตอนที่สองครับ เอาวัสดุที่เตรียมไว้เนี่ยมาเทลงหลุม กรณีนี้ขอยกตัวอย่างเป็นหินกรวดแม่น้ำก่อนนะครับเอาหินกรวดแม่น้ำเนี่ยมาเทลงหลุมเลย เทลงไปเกือบเต็ม นะเกือบเต็มนะครับ เหลือไว้ประมาณสักสิบเซนยี่สิบเซนแล้วแต่เราอันนี้ไม่ได้มีข้อกำหนดอีก ถ้าเราจะใช้ประโยชน์หรือจะต้องมาเดินเหยียบเดินย่ำหรืออยากจะปลูก ผัก บนปากหลุมนี้ก็ใส่ดินไว้หนาหน่อย ให้รากต้นไม้รากพืชเรายึดได้หน่อย นะครับ นะครับเนาะในขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามเนี่ยเอาดินมากลบทันทีเลยดินที่เราขุดออกบางส่วนนี่นะครับ กลบคืนเลย นะครับ แล้วก็ใช้จอบกระทุ้งกระทุ้งอัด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 ให้แน่นได้เลย นะครับ ก่อนจะเสร็จก็ทำเป็นหลังเต่าไว้นิดนึงผมอาจจะวาดรูปไม่สวยนะ ทำไมต้องทำเป็นพูนดินขึ้นเป็นหลังเต่าไว้ เพราะเผื่อมันยุบลงหน่อยนึงยังไงมันต้องยุบเพราะว่าเวลาน้ำลงหินที่เราเท มันยังเรียงตัวไม่แน่น มันก็จะยุบถ้าเราไม่พูนหลังพูนดินไว้หน่อยนึงเป็นหลังเต่าไว้ หลุมเราก็จะยุบต่ำกว่าปากหลุมนะครับแต่ถ้าเรามีดินกองไว้มันยุบลงมามันก็จะใกล้เคียงกับพื้นเดิมอันนี้เป็นเทคนิคทำนิดหน่อยนะครับ ต่อมาครับ ขั้นตอนที่สี่เนี่ย อันเนี้ยจริงๆโดยโดยหลักการแล้วนี่จบแล้วครับ มีอยู่สามขั้นตอนขุดหลุมตั้งท่อเอาวัสดุใส่ เอาดินกลบ ต่อมาครับถ้าบริเวณนี้ถ้าเป็นพื้นที่ สนามหรือเป็นพื้นที่สวยงามหรือราชการเราอยากสวยงามเราจะปลูกหญ้าทับก็ปลูกหญ้าไปเลย ถ้าเป็นรั้วในรั้วในสวนเราอยากจะปลูกผักปลูกมะเขือปลูกพริก ท่านก็ปลูกได้เลย นะครับมีแค่นี้เองสามขั้นตอน ท่านที่ไปดูใน YouTube ไปศึกษาในโซเชียลต่างๆอาจจะเห็นว่ามันมีต้องมีวิธีการทำที่มันสลับซับซ้อนมากกว่านี้ ต้องมีหินใหญ่ต้องมีหินเล็กต้องมีผ้าไนล่อนมาปูทับมาอะไรอีก ถามว่าผิดหลักการไหมไม่ผิดครับ แต่ มันสิ้นเปลือง เพราะไอ้สิ่งที่เติมลงไปมันไม่ได้ทำให้ประโยชน์เพิ่มขึ้น ใส่ผ้าไนล่อนกับไม่ใส่มันไม่ได้ทำให้ประโยชน์มันต่างกัน แต่ที่มันเพิ่มขึ้นก็คือความสิ้นเปลืองเรื่อง เงินทองที่ต้องไปซื้อของมา เรื่องเวลาที่ต้องทำเพิ่มเพราะฉะนั้นหลักของหลวงพ่อท่านมีแค่นี้เองครับ มีง่ายๆสามข้อนี่เอง นะครับเนาะ ที่เหลือที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นการประยุกต์โดยลูกศิษย์ลูกหาก็นำไปประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่สอดคล้องกับวิธีงบประมาณสอดคล้องกับหลายๆอย่างที่เป็นวัตถุประสงค์ของเขา แต่ถ้าโดยหลักการของหลวงพ่อเรามีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้นะเอาทีนี้เรามาดูวิธีการทำที่เขาทำกันอย่างหลากหลาย ท่อ พี วี ซี ถ้าทำคนเดียว ขออนุญาตนะครับสมมติว่านี่คือหลุมนะถ้าท่านทำคนเดียวไม่มีใครช่วย ท่านก็หาไม้มาพาดไว้ก่อน แล้วก็เอาท่อตั้งลงไปแล้วก็ผูกท่อยึดกับไม้ที่พาดปากหลุมไว้มันก็จะทำให้ท่อเราไม่ ไม่ดิ้นไม่แกว่งไปไหนเวลาท่านเอาหินอะไรเทลงไป นะครับเนาะอันนี้ทำคนเดียวท่านทำได้นะ หรือเนี่ยเขาก็จะมีอันนี้เขาทำจำนวนมากเขาก็จะใช้เหล็กใช้อะไรมายึดท่อไว้ตั้งท่อให้ตรงแล้วก็เอาวัสดุใส่ใส่ ตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างงานที่ผมทำที่ทุ่งกุลาร้องไห้เมื่อปีหกสอง หกสามที่ผ่านมาเอาหกสาม หกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยครับ อันนี้ เป็นเรื่องของชุมชนออกมาช่วยกันทำ นี่ฮะ นอกจากทำในครัวเรือนแล้วเนี่ยครับที่สาธารณะล่ะไหลถนนหนทางวัดโรงเรียน ท่านจะให้ใครทำครับ ชุมชนเราต้องออกมาช่วยกันทำ อันนี้กรณีนี้ท่านดูเครื่องมือสิครับมีอะไรครับ มีรถเข็น มีจอบมีพลั่วมีเสียมนะครับ ถ้าเทศบาลเราจะมีแมคโครคันเล็กๆอนุเคราะห์ให้กับชุมชนก็ไปขุดหลุมหลุมหลุมไว้หลุมเล็กๆนะฮะแต่ถ้าดีขุดแล้วก็ทำให้จบไปทีเดียวนะป้องกันเด็กหรืออะไรไปตกอันตรายนะครับเนาะทำให้จบภายในวันนั้น แล้วก็เอาพี่น้องประชาชนเรามาช่วยกันลงวัสดุลงอะไรอันนี้ผมพูดถึงงานที่มันเป็นส่วนของสาธารณะ ให้ท่านดูครับ เขาพร้อมใจกันอย่างนี้เขาร่วมมือกันอย่างนี้นะครับถึงสำเร็จ ถึงสำเร็จนะครับแต่วันนี้ผมเชื่อว่าเป้าหมายหลักท่านนายกท่านผู้บริหารและก็ทั้ง ฝ่ายข้าราชการที่ท่านอยู่ตรงนี้ท่านก็มีเจตนาให้ท่านผู้นำได้เข้าใจและก็นำไปสู่การปฏิบัติอย่างน้อยก็เริ่มต้นในครัวเรือนก่อน เพื่อให้ชาวบ้านเราได้เห็นภาพ ได้ทดลองได้ทำดูเองหลังจากนั้นก็ค่อยขยายผลกันต่อไปนะครับ ตัวอย่างครับผมไปเร็วนะไม่มีอะไรแล้วฮะผมจะให้จบระบบปิดก่อนที่จะเบรกเบรกแรกนะครับ เนี่ย เขาทำตาม เนี่ยชุมชนเราส่วนใหญ่เราจะปล่อยน้ำออกจากบ้าน ก็ปล่อยออกไหลถนนแล้วก็ไหลไปเราก็ไปทำบ่อปิดดักซะ ทำบ่อปิดดักเนี่ยไหลถนนหนทาง หรือ ผู้นำเราจะจัดกิจกรรมวันอาสา วันอาสาที่เราไปพัฒนาอะไรกันเนี่ยเราก็ปรับกิจกรรม เติมเรื่องบ่อปิดธนาคารน้ำใต้ดินไปด้วย วันนี้เราจะพัฒนาหมู่บ้านเราเป็นวันจิตอาสาเรามาช่วยกันเอาเดือนนี้ให้ได้อีกสักยี่สิบหลุมเราก็เลือกตำแหน่งผู้นำกรรมการชุมชนเราไปดูเลือกตำแหน่งก่อนเลยเอาวันนี้วันพัฒนานะวันจิตอาสาเราจะมาร่วมกันพัฒนาชุมชน นอกจากกิจกรรมที่เรามีไว้แล้วหรือเรากำหนดไว้แล้วว่าเราจะทำเรื่องนู่นนี่นั่นก็เติมธนาคารน้ำใต้ดินไป เดือนละสิบยี่สิบบ่อ